รองศาสตราจารย์ สุพร ชัยเดชสุริยะ ผอ.โรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถม กล่าวว่า โรงเรียนจับมือสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช ส่งผลงานสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของเด็ก เข้าประกวดในงาน การประกวดและจัดแสดงนิทรรศการในเวทีระดับนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สาธารณรัฐเกาหลี เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งปีนี้มีผลงานส่งเข้าประกวด ห้าร้อยยี่สิบห้า ชิ้น จาก สามสิบสาม ประเทศ เด็กไทย คว้า สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง พร้อมรางวัล Special Award และ หก ใบประกาศเกียรติคุณ โดยรางวัลเหรียญทองที่ได้รับคือ หนึ่ง หมอนหนุนศีรษะ สอง ตะขอเกี่ยวราวรถพยุงตัวขณะยืนสำหรับเด็ก สาม แปรงลบกระดานไร้ฝุ่นเพื่อสุขภาพ เบญจมาศอักษรนิต ทีมข่าวรอบรั้วภูธรนครบาลรายงาน
การไฟฟ้าและองค์การโทรศัพท์ปลวกแดงเร่งซ่อมบำรุงสายไฟและสายโทรศัพท์หลังจากทีมงานรอบรั้วภูธรได้รับเรื่องร้องเรียนและนำเสนอข่าว จากที่ชาวบ้านร้องเรียนต่อทีมงานรอบรั้วภูธรว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมามีสายไฟและสายโทรศัพท์ตกลงมาอยู่กับพื้นระโยงระยางและชาวบ้านเกรงว่ากระแสไฟฟ้าจะช็อตผู้ที่สัญจรผ่านไปมาและเดินทางไปซื้อของที่ตลาดป่ามะพร้าวนั้นจากที่ทีมงานรอบรั้วภูธรได้นำเสนอข่าวไปนั้นในขณะนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยได้เข้ามาปรับปรุงและแก้ไขและซ่อมบำรุงจัดสายไฟให้เป็นระเบียบรวมถึงสายโทรศัพท์ทำให้ชาวบ้านชื่นชมทางทีมงานรอบรั้วภูธรว่าสามารถตีแผ่ความจริงและสามารถนำเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านเข้าไปประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้ทันทีทันใดจนมีหน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลและจัดระเบียบสายไฟ และสายโทรศัพท์ที่ระยงระยางไม่เป็นระเบียบให้ดูสวยงามเป็นระเบียบ และทำการเดินสายไฟใหม่ให้กับชาวบ้านจนเป็นที่น่าพอใจจึงกล่าวขอบคุณทางทีมงานรอบรั้วภูธรและหน่วยงานการไฟฟ้ารวมถึงองค์การโทรศัพท์มาณที่นี้ด้วยชัยภาเท้าพิมพ์ถ่ายภาพอีทธัญกิจอ่อนแสงทีมข่าวรอบรั้วภูธรสิบสามสยามไทย รายงาน
ที่ห้องชลทีหนึ่งโรงแรมซันทราเวนเนตแอนด์รีสอร์ท นายเดชาจยะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดสัมมนาเครือข่ายเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนางจันทนาอันคำ ประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกอาสาสมัคร ประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน ผู้จัดการรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงในจังหวัดฉะเชิงเทราและสื่อมวลชนรวม หกสิบ คน เข้าร่วมสัมมนา ซึ่งจัดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านทรงปกครองประเทศโดยธรรมเพื่อความถูกต้องสุจริตและยุติธรรมตามจารีตประเพณีของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ดำรงอยู่คู่ไทยมาเป็นระยะเวลาช้านานพระองค์ทรงเป็นหลักชัยครองใจประชาชนชาวไทยทั้งประเทศทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์อย่างยิ่งทรงเล็งเห็นว่ารากฐานสำคัญของบ้านเมืองคือประชาชนจึงเสด็จพระราชดำเนินเพื่อไปทรงรับเรื่องทุกข์และปัญหาของประชาชนด้วยพระองค์เองซึ่งทางจังหวัดฉะเชิงเทราโชคดีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการตามพระราชดำริถึงสามโครงการด้วยกันและโครงการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โครงการป่ารอยต่อห้าจังหวัด สำริดดำเลิศข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออกสิบสามสยามไทยรายงานจากฉะเชิงเทรานักท่องเที่ยวและประชาชนแห่ถ่ายรูปดอกทานตะวันที่เบ่งบานอยู่สองฝั่งข้างทางบนถนนสายพลิ้วแหลมสิงห์ ดอกทานตะวันที่เบ่งบานในเขตตำบลพลิ้วขณะนี้กำลังกลายเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งหากใครที่ผ่านไปผ่านมาในบริเวณเขตเทศบาลตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีบนถนนเส้นทางสายที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอแหลมสิงห์ก็จะได้พบเห็นกับดอกทานตะวันทั้งสองข้างทางที่เหลืองอลามสวยงามเบ่งบานมีเสน่ห์จนทำให้ใครที่ผ่านไปมาหลายคนหลงไหลชื่นชอบกับดอกทานตะวันตลอดริมถนนรวมระยะทางกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเป็นอย่างมาก โดยดอกทานตะวันเหล่านี้เกิดจากความคิดของนายรังสรรค์เจริญวัยนายกเทศมนตรีตำบลพลิ้วที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติและสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ผ่านเส้นทางนี้ให้แวะลงมารับชมพร้อมกับถ่ายภาพรูปคู่กับดอกทานตะวันที่ปลูกไว้อย่างมีความสุขโดยเฉพาะในภาคตะวันออกนั้นหาชมได้ยากอีกทั้งยังทำให้ชาวบ้านในเขตตำบลพลิ้วค้าขายดียิ่งขึ้นและจะเป็นการพัฒนาให้เป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตต่อไปปริญญาเกษตราธิกุลข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออกสิบสามสยามไทยรายงานจากจังหวัดจันทบุรี ที่ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นายพรเลิศโชคชัย นายอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา พันเอกสุรินทร์เจริญชีพ หัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามพิเศษ กอรมนฉะเชิงเทรา และกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้ร่วมกันวางแผนเปิดปฏิบัติการแฝงตัวเป็นพ่อค้าปลา เพื่อทำการล่อซื้อยาบ้าจากเด็กแพปลาของร้านบุญมา ภายในศูนย์รวมปลาน้ำจืดภาคตะวันออก บริเวณตำบลบางตีนเป็ด หลังได้รับรายงานจากรายงานข่าวว่านายสรศักดิ์ดวงพิบูลมีพฤติกรรมในการลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กับลูกค้าของร้านต่างๆ และบุคคลทั่วไปภายในแพปลาแห่งนี้ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แฝงตัวไปเป็นพ่อค้าปลา และทำการติดต่อเพื่อขอซื้อยาบ้าจากนายสรศักดิ์จำนวน ห้า เม็ด พร้อมกับมีการขยายผลจนทราบว่านายสรศักดิ์ได้รับยามาจากนายสมศักดิ์มีสิน ซึ่งขับรถกระบะอีซูซุสีขาวสี่ประตูทะเบียน กไก่ชชิง สองหนึ่งแปดหนึ่ง ฉะเชิงเทรา มาหาซื้อปลาพร้อมกับมารดา เพื่อนำไปขายแถวบางประกง โดยได้นำยาบ้าจำนวน ยี่สิบแปด เม็ด มาทำการส่งมอบให้กับนายสรศักดิ์ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวไว้ โดยนายสมศักดิ์ได้ให้การรับสารภาพว่าได้นำยาบ้ามาส่งมอบให้กับนายสรศักดิ์จริง โดยทำมาแล้วหลายครั้ง ตนเองไปรับยาบ้ามาจากนายต๊อก ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงอายุประมาณ สี่สิบ ปี พักอาศัยอยู่แถวตำบลท่าสะอ้าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามจับกุมตัวนายต๊อก พ่อค้ายาบ้ารายสำคัญของอำเภอบางประกงรายนี้ มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก้องเกียรติพุทธิรังสิมาพรข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดฉะเชิงเทราจากกรณีที่หนุ่มโรงงานพาครอบครัวไปกินข้าววันพ่อแล้วเก็บเงินได้ หกหมื่น บาท เข้ามาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรี เพื่อติดตามหาเจ้าของเงิน เพื่อทำการส่งคืนเจ้าของเงิน ล่าสุดได้พบตัวกับเจ้าของจริงแล้ว ภายหลังจากที่นายอนุกูลเกตแก้วอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ได้เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี พร้อมด้วยเงินสดจำนวน หกหมื่น บาท และนำเงินก้อนนี้มามอบให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อตามหาเจ้าของเงิน ต่อมาก็ได้มีนายสมศักดิ์ฤทธิ์ศรีอายุ สามสิบหก ปี ชาวจังหวัดสุรินทร์ ได้เข้าพบพันตำรวจตรีเศรษฐผู้ชง มีกุลสารวัตรสืบสวน และได้เข้าแจ้งว่าตนเองเป็นเจ้าของเงินดังกล่าว พร้อมกับมีการนำหลักฐานเป็นสมุดธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาพระบรมมหาราชวัง มีเวลาถอนเงินที่สาขาห้างเทสโก้โลตัสจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท โดยเผยว่าเงินนี้เป็นเงินฌาปนกิจของแม่ที่เสียชีวิต โดยฝากเงินกับพี่สาว หนึ่งแสน บาท และตนเองได้นำเงินเก็บใส่กระเป๋ากางเกง หกหมื่น บาท และจะไปซื้อทอง แต่พอถึงร้านทองเงินก็ได้หายไป เนื่องจากกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายขาดทะลุ จึงกลับไปที่ห้างเพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ทางห้างบอกว่ามีคนเก็บได้และให้ตามมาที่โรงพัก ตนจึงได้รีบเดินทางมายังสภ.เมืองชลบุรี จากนั้นได้มอบเงินส่วนหนึ่ง โดยไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่ ให้เป็นสินน้ำใจแก่นายอนุกูลอีกด้วย รุ่งรัศวินตานถ่ายภาพ สิตาวี อภวชระรุ่งวิทย์ รายงานจากศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทยชลบุรี
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนชาวตรังต่างชื่นชมการจัดงานวันพ่อในปีนี้ว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้ก็ได้มีการจัดงานที่บริเวณถนนวิเศษกุล หน้าสำนักงานเทศบาลนครตรัง ชื่องาน นครตรังรวมใจพักรักพ่อหลวง ระหว่างวันที่ สามถึงห้า โดยมีนายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายสายันอินทรภักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง นายเกรียงศักดิ์รัตนสิมานนท์ รองนายกเทศมนตรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานและร่วมในพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนั้น ภายในงานมีการแสดงดนตรีบรรเลง บทเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช โดยโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครตรัง ชมการแสดง แสง สี เสียง ชุดเฉลิมพระเกียรติ การประกวดร้องเพลง พระราชนิพนธ์ ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา การแสดงชุดเฉลิมพระเกียรติ และเปิดให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ลงนามถวายพระพร ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติตลอด สามวัน สามคืน สุนิพาหนองตรุษ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดตรัง รายงาน นายพิสมรสุปิยชัยเปิดใจด้วยรอยยิ้มกับทีมข่าวรอบรั้วภูธรถึงว่าการแจกข้าวหมูแดงในงานวันพ่อที่ผ่านมา ตนและสามีเป็นคนต่างจังหวัดที่มาตั้งรกรากและเปิดร้านข้าวหมูแดงในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าด้วยดีเสมอมา จึงอยากตอบแทนสังคม พร้อมคืนกำไรให้กับลูกค้า และทั้งตั้งใจทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย เนื่องจากพระองค์ทรงเสียสละพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่อย่างร่มเย็น พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำความดี โดยตนเองได้ยึดหลักดังกล่าวมาจัดกิจกรรมในการทำความดีตามกำลังความสามารถของตน พร้อมแบ่งปันน้ำใจสู่สังคม ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นพร้อมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีของการสร้างความรัก ความสามัคคี และความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในชุมชน และจะทำทุกๆปีตลอดไป ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสงขลารายงาน ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา พันตำรวจเอกอลงกรณ์ศรีมาวุฒิ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้าง อาชญากรรม และรักษาความปลอดภัยตัวเมืองสงขลา ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนชาวสงขลา และนักท่องเที่ยว จึงได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กวาดล้างอาชญากรรมในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยจัดตั้งจุดตรวจ และจุดสกัดตามถนนสายหลักและสายรอง และเส้นทางหลักก่อนเข้าสู่ตัวเมืองสงขลากว่า สิบ จุด แบบปิดเมือง และดูแลรักษาความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินแก่ประชาชน และนักท่องเที่ยว ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสงขลารายงาน
นายสุวัฒน์พรหมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานโอท็อปตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ณบริเวณข่วงเมืองน่านเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปให้แก่ผู้ประกอบอาชีพการเกษตรผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปให้มีความร่วมมือช่วยเหลือระหว่างชุมชนกับแหล่งท่องเที่ยวสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านผลิตภัณฑ์โอท็อป และเพื่อสนับสนุนและพัฒนาให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปได้เรียนรู้ทักษะด้านการบริหารจัดการการตลาดและเตรียมพร้อมเข้ากลุ่มโอท็อปได้มีความรู้ความเข้าใจเข้าสู่กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนในอนาคตระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีสินค้าจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพจำนวน สี่สิบห้า บูธกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและในภาคกลางคืนมีการแสดงศิลปะพื้นบ้านซอการแสดงดนตรีโฟล์กซองเป็นประจำทุกคืนตลอดงานปฏิญญาเรือนงามข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดน่าน ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบหก ถนนน่านแม่จริมเจ้าหน้าที่แขวงการทางน่านที่หนึ่งจังหวัดน่านนำโดยนายรังสรรค์สุขรังสรรค์ผู้อำนวยการแขวงการทางหลวงน่านที่หนึ่งนำเจ้าหน้าที่นำสีแดงไปทาที่บริเวณตามทางโค้งเป็นระยะระหว่างกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก โดยใช้สีที่เป็นสีลูกแก้วสามารถสะท้อนเป็นแสงไฟในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุโดยเชื่อว่าจะสามารถช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุและป้องกันเหตุการณ์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ซึ่งถนนสายน่านแม่จริมเป็นถนนสองเลนมีทางโค้งอันตรายหลายจุดซึ่งมักเกิดอุบัติเหตุรถยนต์และรถบรรทุกแหกโค้งเป็นประจำเดือนละหลายครั้ง โดยบริเวณดังกล่าวแม้จะมีป้ายเตือนจำนวนมากแต่ก็ยังไม่สามารถลดอุบัติเหตุได้ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งได้กล่าวว่าการทาสีแดงบนพื้นถนนจะทำให้เป็นการกระตุ้นให้ผู้ขับขี่ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากที่ผ่านมาติดป้ายเตือนจำนวนมากแต่ก็ไร้ผลซึ่งกำแพงปูนตลอดแนวก็ถูกชนจนซ่อมแทบไม่ทันจึงหาวิธีการนี้เพื่อให้คนใช้รถใช้ถนนและคนขับได้ชะลอลดความเร็วลงซึ่งหากได้ผลดีจะทำในจุดอันตรายทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดน่านปฏิญญาเรือนงามข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดน่าน
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รมวพม พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคม ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ภูทับเบิก แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์ และมอบนโยบายแก่คณะทำงานกองอำนวยการแก้ไขปัญหา พื้นที่ภูทับเบิก ณ ศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทั้งมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับชาวเขาในพื้นที่จำนวน หนึ่งพัน ผืน และมอบทุนการศึกษาให้นักเรียน ห้าสิบ ทุน ณ ลานกลางบ้าน หมู่ สิบสี่ บ้านทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ มนสิชาคล้ายแก้ว ทีมข่าวรอบรั้วภูธร จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน